สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พ้อกันคือเก่าครับ พ้อกันอีกแล้ว คลิปนี้พาทุกคนมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินครับ เฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้เป็นเช้ามื้อวันพุธนะครับ พุธที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ครับ เฮ็ดกับข้าวกินครับ ช่วงเช้าเนาะ เมนูของเฮามื้อนี้ผมคิดอยากนะครับ คิดอยาก ผมสิอ่อมโครงไก่นะครับ อ่อมโครงไก่ อันนี้เห็ดไข่ใส่นำครับ ไปเก็บมามื้อเช้านี่ครับ พอดีได้นะครับ เอามาอ่อมใส่กันเนาะ นี่ก็คือโครงไก่นะครับ ใส่นี่แหละครับ ฟักทองหรือว่าหมากอึนะครับ แล้วก็มีผักขะแยงนำนะครับ เก็บมาตั้งแต่ไฮ่นาครับ นี่แหละครับ เพิ่มความหอมนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรก เฮากะครับ โขลกพริกตะไคร้นะครับ หัวหอม ใส่ลงไปนะครับ เห็ดนี่จะใส่ทีหลังนะครับ นี่จะใส่ทีหลังนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ ก็โคเลโคเลกันนะครับ โคเลโคเลหรือว่าคนๆ นะครับ <laughs> โคเลโคเลนั่นแหละนะครับเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ถ้าจะให้แซ่บนะครับ ก็เป็นน้ำปลาร้าบ้านเฮานะครับ จั่งสิแซ่บเด้อ เลยแล้วก็ผมจะเอาไปอุ่นให้ เอิ้นว่าไปรวนนะครับ ไปรวนให้สุกนะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ มาคั่ว เอามาคั่วนะครับ มาคั่วหรือว่ามารวนนะครับ ตั้งไฟนะครับ มันจะมีความหอมของกลิ่นปลาร้านะครับ ขึ้นมาเนาะ มีความหอมนะครับ แต่ว่าเพิ่นสุกแล้วเด้ ผมก็รวนจนสุกได้ที่แล้วนะครับ สุกได้ที่แล้ว ลางคนก็จะเอาน้ำใส่เด้อครับ เอาน้ำใส่ก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับ แล้วแต่เด้อครับเด้อ เฮ็ดบ่คือกันเนาะ แต่ว่าสำหรับผมเนาะ สำหรับผม ผมจะเอาอันนี้ลงก่อนนะครับ มีเห็ดเนาะ ผมก็เอาเห็ดใส่ อุ้ย เห็ดเหี่ยพี่น้อง เอาเห็ดใส่นำนะครับ เอาเห็ดใส่ลงไป พร้อมกับฟักทองนะครับ ผมจะเอาคั่วใส่กันก่อนนะครับ คนใส่กันก่อน จักคราวหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำก็จะมีแบบพออุจุนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะปิดไว้จักคราวหนึ่งให้เพิ่นฟด ให้เพิ่นเดือดนะครับ ให้หม้อเดือดจักคราวหนึ่งนะครับ ให้หม้อเดือดคราวหนึ่ง เฮาก็จั่งเอาน้ำเติมนะครับ บัดนี้ ตอนนี้พอหม้อเราเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ รอหม้อเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ รอให้ฟักทองสุก ก็เป็นอันขั้นตอนสุดท้ายอันเป็นเสร็จนะครับ พอหม้อเดือดแล้วนะครับทุกคน หม้อเดือดเต็มที่แล้ว กะว่าฟักทองสุกนะครับ กะว่าบักอึเฮาสุกเนาะ ไก่สุก เห็ดสุกนั่นแหละครับ เฮาก็ปรุงรส ปรุงรสนะครับ แล้วก็ชิม ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ถ้าจืดแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ผงนัวลงไปนะครับ ชิมอีกรอบหนึ่งครับ พอได้แล้วเนาะ พอได้แล้ว เราก็จะ พอรสได้แล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายที่จะใส่ก็คือ ใส่ผักขะแยงครับ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตักใส่ถ้วย กินได้เลยครับทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เรียบร้อยแล้ว ให้ดูกันใกล้ๆ เลยนะครับ มาครับ กินข้าวเช้านำกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ